ครับผม สวัสดีครับพี่น้องนะครับ นะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาปลูกตะไคร้ ตะไคร้แกงครับพี่น้องนะครับ นะ ก็เตรียมต้นพันธุ์มาปลูกนะครับ นะ ลักษณะก็แยกออกจากกอนะครับ แล้วก็เป็นต้นขึ้นมาจังซี่พี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็ขุดเป็นร่องครับพี่น้องนะครับ นะ เป็นร่องปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์นะ ที่ยังบ่ทันแยกพี่น้องนะครับ นะ หนึ่งกอหนึ่งต้นนะครับ สามารถแตกกอได้หลายครับพี่น้องนะครับ ได้เยอะมากนะครับ การปลูกก็แค่เอามาปักนะครับ ปักนะครับ ปักตั้งนะ ตั้งต้นให้มันตรงพี่น้องนะครับ ปลูกระยะห่างกันนะครับ ครับ แล้วก็กลบดินนะครับพี่น้องนะ กลบดินนะครับ พยายามตั้งนะ ตั้งต้นนะครับ ให้มันตรงๆนะครับ จะได้แตกกอได้ง่ายนะครับ นะครับ ตั้งต้นตรงๆนะครับเนาะ นะ นี่ก็เป็นการปลูกตะไคร้นะครับเนาะ นะ เป็นตะไคร้แกงนะพี่น้องเนาะ นะ ง่ายๆครับพี่น้องเนาะ รอประมาณ 3 เดือนนะครับ ประมาณ 3 เดือนก็สามารถเก็บนะ เป็นกอใหญ่นะครับ สามารถเอาไปจำหน่ายได้นะพี่น้องเนาะ ตะไคร้แกงนะ อันนี้จะปลูกที่สวนครับนะ บ่ใส่สารเคมีครับพี่น้องนะครับ ปลอดสารพิษ 100% นะครับ